เปิดเพลงหนึ่ง
ผู้บอกแล้ว
บ่เห็นเด้อปูเขียนให้แน่ปู
โอ้ย
ให้ลูกให้หลานเนี่ย
เปิดไปแล้วลูกเปิดเพลงเอียงก็ได้ หาอย่างหนึ่งจะบอกปูจะเศร้าจะเศร้ามื้อนี้ปูบ่เศร้าเด้ จำคำไว้เด้อ มื้อนี้ปูบ่เศร้าเป็นเด็ดขาดผู้ใดเศร้าก่อนปูเพิ่นน่ะเป็นหนอน
150
เอาเท่านั้นกับปูยาให้ละพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเต็งไว้แล้วเต็งไว้แล้ว
ปูตาทิพย์ สาธุสาธุ
นิมนต์เลยเจ้าค่ะ บ่มีผู้ใดมา
งวดประจำวันที่ 16 นะครับ กรกฎาคม 2567
50 แล้วก็ 97 ค่ะ
ในขณะทิพย์